ดีค่ะคุณแคท
กูแรงไม่ได้โม้ถือว่าโชว์เด็ก ได้แค่เจ๋งยิ่งกว่านี้ช่วยมาบอกทีรถตำรวจยังไม่ตามเพราะพี่บิดดี
ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญนะคะยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยทุกคน ยังไม่ปังเลย สวัสดีค่ะคุณอโลน อืม เลอะแล้วหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณโอเว่นขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณเฮงขอบคุณนะคะ จะสามร้อยคนดูแล้ว โอ้ ปังเวอร์ ขอบคุณนะคะ สวยแล้วครับ สวยพอที่จะมัดใจพี่สมยศได้ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน ใช่หมดนานแล้ว ไอ้เข่งก็ปาไป วันสองวันของกูแล้ววะ เออ ไม่ ครึ่งหลอดต่อวัน สวัสดีค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ ทำอะไรกันอยู่คะ ขอบคุณค่ะคุณฟาง โดนปง ปง
ไอ้พวกที่บอกว่าเจ๋งโดนพี่ปาดเรียบ น้องมาทวงไทยรับรองคนมองเพียบ พี่มัน number one จะลวดทางเรียบ
ภูเก็ตโควิด นำค่ะ
เหมือนเราอยู่ในหนัง Fast and Furious
เสื้อลงหน่อยจะสวยมากเสื้อเอาลงหน่อยจะสวยมากนะ
กูจะโชว์กูจะโชว์กูจะโชว์สเต็ปรถกูแรงไม่ได้โม้ถือว่าโชว์เด็ด
ลองดึงไม่ลงแล้วค่ะอ้วน
ได้แค่เจ๋งยิ่งกว่านี้ช่วยมาบอกทีรถตำรวจยังไม่ตามเพราะพี่บิดดี
ให้อุ้มแบบนั้นเลยเหรอ ได้รอก่อนเนี่ยผมไม่ต้องไป ไปตอนเย็นได้ไหมถามดู สวัสดีค่ะทุกคน ทานข้าวกันหรือยังคะ เสียงพูดกับเสียงเพลงอะไรดังกว่า ทุกคนบอกได้นะ ติดตามกลับด้วยนะครับ ได้ค่ะ ติดตามแล้วค่ะ คุณดูสามร้อยแล้ว โอเคโอเค งงมากเพิ่งได้มา
F H E R O.